สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหาได้นำพระ สมเด็จวัดระฆัง เป็นพระยุคปลาย มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เรามาเจอกัน เราก็ หวังว่า เพื่อนๆ FC ทุกท่าน ไม่ว่าจะอยู่ ต่างแดน ในเมืองไทย อากาศเปลี่ยนแปลง ก็ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ วันที่พ่อใหญ่มหาอัดคลิปนี้ก็ตรงกับวันพระพอดี เป็นวันพระที่เราไปทำบุญตักบาตร ปล่อยนกปล่อยปลา แล้วก็อธิษฐานจิต สร้างบุญสร้างกุศล ในยามเช้า ตกเย็นมาเราก็มาสวดมนต์ไหว้พระ ทำสมาธิ ตามวิสัยของเราที่พึงกระทำได้ นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง หวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นก็จงสำเร็จต้องการสิ่งใดสิ่งนั้นก็จงมาโดยฉับพลัน ทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำพระสมเด็จวัดระฆัง ที่อยู่ในยุคปลาย เนื้อ ผงเกสรนะครับองค์นี้ เป็นเนื้อผงเกสรคลุกเคล้าด้วยผงพุทธคุณวิเศษ5ประการ ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะครับ คล้ายกับ พิมพ์ลุงพุทธนะครับเพื่อนๆแต่ว่า มีบางอาจจะไปเทียบชั้นได้ แต่ว่าอยู่ในบล็อกพิมพ์เดียวกันนะครับ เราจะเห็นเส้นบังคับพิมพ์ เส้นขอบกระจก หรือว่าเส้นวาสนา ที่เราเรียกนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ บางท่านก็เรียกว่าขอบกระจก เส้นบังคับพิมพ์ ครูบาอาจารย์บางท่านก็เรียกว่าเส้นวาสนาเลยทีเดียวนะครับ ส่วนพระพักเนี่ย เป็นข้าวหลามตัดนะครับใบโพเลยนะครับเป็นเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเลยนะครับ เกศเนี่ยยุบไปหาพื้นพระด้านในแล้วก็สะบัดพาดผ่านซุ้มระฆัง เห็นไหมครับปลายพระบาทเนี่ยปลายพระบาทตรงกับข้อศอกแขนตรงนี้นะเพื่อนๆเราจะเห็นฐานสิงห์เนี่ย ตกท้องช้างนะครับ ฐานหมอนรองสิงห์ก็ลักษณะมีร่องตรงกลางเล็กน้อยนะครับ เราดูแล้ว ก็ ทำให้เรารู้สึกว่า เราได้ย้อนเวลา ไปอยู่ในปี 2411 นะครับซึ่งเป็นยุคปลายแล้ว ที่ท่านสร้างพระพิมพ์นี้ขึ้นมานะครับเราเห็นลักษณะอ่อนช้อยอย่างเงี้ย เป็นพระพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรนัย นะครับ บางท่านก็บอกว่า <laughs> หลวงวิจารณ์ไม่มีตัวตน อันนั้นพักไว้นะครับพ่อมหาจะไม่พูดถึงนะพูดมามากแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> ปี 66 นี้ตั้งใจว่าจะพูดแต่สิ่งที่เป็นมงคลนะครับ จะไม่พูดถึง คนที่ มีความเห็นที่ เรียกว่าปะทะปรมะนะครับ ประเภทที่มืดมาแล้วก็มืดไปพ่อเหมหาจะไม่ขอเอ่ยนะครับ <laughs> ก็เอาเป็นว่า ดูแล้วเนี่ย มันงดงามนะครับเพื่อนๆเราไม่ต้องตัดสินว่าพระแท้ต้องขายได้ นะครับพระแท้จะเป็นต้องขายได้10 ล้านขึ้นองค์ละ100นี่ไม่มีทางที่จะเป็นพระแท้ได้ ให้เราตัดตรงนี้ออกไปนะ ตัดตรงนี้ออกไป แล้วพ่อใหญ่มหาก็ เชื่อแน่แก่ใจว่าพระสมเด็จเนี่ยมีเป็นล้าน มีเป็นล้านองค์เหมาะพอแล้วก็มี มากพอสำหรับคนที่มีองค์ความรู้แล้วก็มีบุญบารมีที่สะสมมาแล้ว นะครับสวดมนต์ภาวนาตั้งจิตอธิษฐานนี้ไม่นานนะครับ ความดีเรามาความดีเรามีความดีเราถึง ไม่นานเราก็เจอนะเพื่อนๆ ก็พูดยากนะครับมันเป็นอจินไตย เป็นเรื่องของคนที่มีจิตศรัทธา คนที่มีจิตศรัทธาเนี่ยก็เป็นอจินไตยนะเพื่อนๆเราเห็นคนที่เขาทำบุญเป็นล้าน ถวายรถถวายกุฏิถวายโบสถ์ถวาย แก้วแหวนเงินทองทีละมากๆเนี่ย เราเห็นแล้วก็เกิดความอัศจรรย์ใจว่าทำไมเขาทำได้ทำไมเขามีจิตที่กล้าบริจาคมากมายขนาดนั้น มีจิตที่เป็นกุศลเพราะจิตเขาถึง องค์ประกอบเขามีบารมีเขาสร้าง มันเป็นสิ่งอจินไตยนะเพื่อนๆเป็นสิ่งที่ไม่ควรคิด สำหรับคนที่มีเขา ศรัทธาแค่นั้นนะครับ อย่างองค์นี้พ่อใหญ่มหา บอกเพื่อนๆว่า ด้านหลังนะครับ จะมีลักษณะเกล็ดหรือว่าก้นหอยหรือว่าเกล็ดหอยหรือว่าเปลือกหอย ชัดเจนนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเข้ากล้องขยายกำลังสูงแล้วจะเห็นแล้วจะดูไปพร้อมกัน รอยปูไต่เนี่ย ปูเสฉวนนะเพื่อนๆนี่ <laughs> รอยใหญ่เป็นรอยปูเฉฉวนเลยนะเพื่อนๆนี่ถ้าเราเห็นตรงนี้นะ งดงามรูตรงนี้พ่อใหญ่มหาเจาะแล้วนะ คือท่านแตกออกแล้วก็เอาไม้ไผ่สะกิดออกเอาขมิ้นลงปรากฏว่าเหลืองนะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวจะเอาเข้ากล้องขยายกำลังสูงให้เพื่อนๆได้เห็น ดูขอบข้างนะ ปาดจากด้านหน้านะปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังอย่างนี้ การโยไป ของผิวพระของก้อนมวลสารเห็นชัดนะเพื่อนๆองค์นี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาเข้ากล้องขยายกำลังสูงดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาก็ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นความจริงที่เกิดขึ้นในองค์พระนะครับ ความจริงที่เราคิดว่า มีอยู่แล้วนะครับเพียงแค่ว่าเราศึกษาแล้วก็ทำใจให้เห็น ถ้าศึกษาแล้วไม่ทำใจให้เห็นนี่มันก็มืดนะเพื่อนๆมืด เราศึกษาแล้วก็ทำใจให้มันเห็นใจเราที่ศึกษามาดีแล้วนะ ทำใจให้เห็น เดี๋ยวเราดูแบบองค์รวมไปก่อนนะเพื่อนๆ เราจะให้ดูว่า องค์ไหนที่เป็นก้นหอยที่สวยงามแท้นะครับ เพื่อนๆดูนะ งดงามนะนี่คือรอยผิวที่ท่านแตกออกไปแล้ว นะเป็นชั้นเป็นเปลือกหอยชั้นนอกเปลือกหอยชั้นในนะตรงนี้ ท่านหลุดออกไปแล้ว ดูผิวนะเป็นเนื้อผงเกสรนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีพวก ก้อนผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตีนิสิงเหค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยก้อนดินสอพองยังมีอยู่นะครับเนี่ย ยังมีให้เห็นติดอยู่ในองค์พระนะครับ อย่างชัดเจน นะครับ นี่คือองค์รวมของท่าน เพื่อนๆดูนะครับ เราจะเห็น ถ้าดูอย่างนี้นะเพื่อนๆเราจะเห็น เปลือกชั้นนอกเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ เนื้อสมเด็จวัดระฆังนะเปลือกชั้นนอกนะครับนี่ เนื้อชั้นใน ก้อนผงพุทธคุณ ตรงนี้คือท่านหลุดแตกหักออกไปแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็จะเห็น เนี่ยอย่างเงี้ย เวลาเราศึกษาเราก็พิจารณาแล้วก็สังเกตนะเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหานี่ เจ็บนะถ้าเจอเนื้อหามวลสารที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยเพื่อนๆอย่างเงี้ย ต่างแน่นอนนะครับ ต่างกับพระทั่วไป เราดูเนื้อนะเพื่อนๆดูเนื้อ ดูเนื้อเนี่ยเนื้อท่านเป็นก้อน เรียกว่าก้อนผงพุทธคุณนะเพื่อนๆเปลือกหอยสุกคลุกเคล้าด้วยผงพุทธคุณเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นจุดๆเป็นเม็ดๆเป็นจ้ำๆเห็นไหมครับ เนี่ยตกท้องช้างนะครับนี่เพื่อนๆเนี่ยพระพัก เนื้อผงเกสร เขาก็จะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆมีเม็ดเล็กเม็ดน้อยคล้ายๆกับพวกเมล็ดกล้วย ใยไม้ใยวัชพืชไม้มงคลว่านมงคลเนี่ย ติดอยู่ในมวลสารก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย งดงาม เป็นชั้นๆเลยนะครับเนี่ย ดูแล้วนี่โอ้โหขนลุกขนพองเลยนะครับเพื่อนๆถูกต้องไหมครับ หรือว่าพ่อใหญ่มหานี้รู้สึกอินไปคนเดียว <laughs> คือถ้าเรามีองค์ความรู้ถ้าหากว่าเราชอบเราศึกษาเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆเจอพระแท้นี่เพื่อนดูเม็ดนี้นะ คล้ายกับเป็นเปลือกหอยเป็นก้นหอยชนิดหนึ่งนะเพื่อนๆฝังอยู่ในเนื้อพระเนี่ย เพื่อนๆดูเนื้อปูนเปลือกหอยมันวาวเลยนะเพื่อนๆเนี่ยใสเป็นหินอ่อนไปเลยนะเนี่ยเม็ดพระธาตุติดอยู่ เนี่ยนะครับ ก้อนดินสอเหลือง ดินโป่งเหลืองเนี่ยเพื่อนๆใสมันวาวเลยทีเดียว นะครับ ใสมันวาวเหมือนแก้วเลยนะเพื่อนๆบางจุดนะ อย่างจุดนี้เพื่อนๆดูถูกต้องไหมครับใสมันวาวดูเป็นแก้วไปเลยนะ เห็นไหมครับเนี่ย เรามาดูด้านหลังนะด้านหลังที่พ่อเอกมหาบอกเพื่อนๆว่า เพื่อนๆดูเม็ดนี้นะมันคืออะไรครับเพื่อนๆมหัศจรรย์มากนี่คือก้นหอยนะ เห็นไหมครับนี่ พ่อใหญ่มหาเห็นพระสมเด็จวัดระฆังของเพื่อนๆหลายคนที่เอาตรงนี้มาโชว์กันนะ มีไม่กี่องค์นะ100 องค์นี่จะเห็นสัก1 องค์นะเพื่อนๆ1 ใน 100อ่ะ ที่เป็นลักษณะก้นหอยอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับที่มีลักษณะเหมือนเป็นก้นหอยอย่างนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆ ดูรอยปูไต่นะครับ บางท่านเรียกว่ารอยปูเฉฉวนนะเนี่ย ใหญ่มากนะเพื่อนๆ นี่ก้อนผงพุทธคุณคือเขายุบเข้าไปด้านในนะเพื่อนๆนี่ ก้อนเนี้ยก้อนผง ก้อนเม็ดพระธาตุ หรือว่าก้อนมวลสารเนี่ยเมื่อเขายุบเข้าไปข้างในเนี่ยกรอบขอบเขาจะคมเห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยรอยหนอนด้นเพื่อนๆดูไว้นะ รูเล็กรูน้อยเขาจึงเรียกว่ารอยหนอนด้นเนี่ยชัดเจนเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เรามาดูตรงนี้นะครับที่พ่อใหญ่มหาเอาขมิ้นลง เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ตรงนี้เอาขมิ้นลงแล้วนะครับเรายังเห็นรอยขมิ้นสีเหลืองเล็กๆติดอยู่นะครับนี่ เป็นหลุมพอสมควรเนี่ยเม็ดแดงนะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่ารอยหนอนด้นชัดเจนเลยนะครับนี่ สวยงาม เราดูไปพร้อมกันนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ อย่างนี้พ่อใหญ่มหานี่ เก็บนะครับถ้าเจออย่างเงี้ย เราไม่หลงทางเราไม่นอกทางเราไม่ได้ออกทะเลนะเพื่อนๆนี่ เนี่ยนี่คือก้อนผงพุทธคุณอยู่ด้านใน พระปลอมพระเจพระโรงงานเขาไม่ได้มาใส่ใจ เล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่คือความงามเวลาส่องเพื่อนๆเห็นไหมครับระยิบระยับเนี่ยนี่คือเกล็ดเปลือกหอยนะเพื่อนๆจำไว้เลยนะ เวลาส่องกลางแดดโอ้โหเพื่อนเอ้ย ครูบาอาจารย์ครับเนี่ย เวลาเราเอาพระสมเด็จองค์นี้ไปยืนกลางแดดแล้วส่องนะส่องในกล้อง 10x นี่แหละครับ โอ้ระยิบระยับเลยนะเนี่ยระยิบระยับก็ระยิบระยับก็เปลือกหอยไงครับเกล็ดเปลือกหอย เนี่ยเราเห็นไหมครับนี่ก้อนผงพุทธคุณ เพื่อนๆดูก้อนผงพุทธคุณนะครับ เห็นไหมครับนี่ ก้อนผงพุทธคุณขาวใสเป็นหินอ่อนเลยนะครับ เราก็จะเห็นคราบแคลไซต์อนาโคไนท์นี่เต็มเลยนะครับนี่ เราดูไปพร้อมกันนะครับนี่ เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ เม็ดพระธาตุเขานะครับนี่ ก้อนผงพุทธคุณ แคลไซต์อนาโคไนท์เนี่ยผุดขึ้นเต็มไปเลยนะครับ เรามาดูอีกด้านหนึ่ง เพื่อนๆดูสิครับ ที่เราเห็นเป็นขาวๆเป็นจันนี่คือโบราณบางท่านเรียกว่าฟองเต้าหู้นะเพื่อนๆนี่แหละแคลไซต์อนาโคไนท์เห็นไหมครับ เม็ดดำ เพื่อนๆดูสิครับปูนเปลือกหอย เราดูทุกจุดดูทุกมุมนะครับ งดงาม เพื่อนๆดูเม็ดนี้เป็นไงครับ ความงาม เม็ดแดงนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ ถูกอกถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่อง ส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ